คดีภาษีหุ้นชินคอร์ป 1.76 หมื่นล้านบาท จุดจบมหากาพย์ภาษี และเดิมพันอนาคตทางการเมือง สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปลุยหนึ่งในมหากาพย์คดีที่ยืดเยื้อมากว่า 20 ปี และตอนนี้กำลังปิดฉากแบบสะเทือนทั้งประเทศ เริ่มจากคดีภาษีหุ้นชินคอร์ป 1.76 หมื่นล้านบาท คำพิพากษาศาลฎีกาครั้งนี้เรียกว่าหักมุมระดับประหลอดแตก เพราะศาลฎีกากลับคำตัดสินทั้งศาลภาษีอากรกลางและศาลอุทธรณ์ที่เคยชี้ว่านายทักษิณไม่ต้องจ่ายภาษี เนื่องจากขั้นตอนสรรพากรไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่รอบนี้ศาลฎีกาวางหลักชัดๆว่า ใครคือผู้มีเงินได้ที่แท้จริง และคำตอบคือนายทักษิณ แม้หุ้นจะถูกถือแทนโดยลูกและบุคคลอื่นศาลชี้ว่าการทำธุรกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงข้อห้ามทางการเมือง เป็นการกระทำอันมิชอบอย่างร้ายแรงทำให้การประเมินภาษีของกรมสรรพากรถูกต้องและมีผลบังคับเต็มๆยอดที่ต้องชำระรวมดอกและเบี้ยปรับทะยานเป็น 17,600 ล้านบาท ตัวเลขระดับสั่นคลอนภูเขาที่กำลังเป็นเป้าโจมตีในโซเชียล ทั้งเรื่องความรับผิดชอบและสถานะการเงินผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง ความร้อนแรงไม่ได้มีแค่นั้น เพราะอีกฝั่งคดีมาตรา 112 ก็ประทุพร้อมกัน อัยการสูงสุดมีคำสั่ง ยื่นอุทธรณ์คดีที่ศาลชั้นต้นเพิ่งยกฟ้องเมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ทั้งประเทศต้องหันมามอง ผลกระทบที่สั่นแรงที่สุดคือสถานะการพักโทษ เพราะหากผู้ต้องขังยังมีคดีค้างอยู่ อีเวนศาลชั้นต้นจะยกฟ้อง กรมราชทัณฑ์สามารถพิจารณาชะลอ หรือไม่อนุมัติการพักโทษได้ทันที พูดง่ายๆก็คือ เส้นทางกลับมาเล่นการเมืองของนายทักษิณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกต่อไป ฝ่ายการเมืองฝั่งตรงข้ามมองว่านี่คือความบังเอิญที่ลงล็อกเกินไป ส่วนครอบครัวชินวัตรออกมาแสดงความเจ็บช้ำ กังวลว่านี่คือความไม่เป็นธรรม และผู้สนับสนุนก็พร้อมเดินหน้าปกป้องสุดกำลังบนโลกออนไลน์ ภาพรวมทั้งหมดนี้บอกได้คำเดียวว่ากำแพงคดีกำลังบีบวงเข้าหาตัวละครสำคัญของการเมืองไทยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี และมหากาพย์นี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน